ทีนี้ กลับมาดูรูปเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับเราบอกว่ามีกระแส I ใช่ไหมครับ แล้ว เราก็ สร้างเส้นทางปิดรูปวงกลม รอบ นะกระแส I นะครับ นี่เป็น เส้นทาง ปิด วงกลม นะครับ เสร็จแล้วเรารู้ว่า มันมี สนามแม่เหล็กนะตำแหน่งบนเส้นทางปิดใช่ไหมซึ่ง มันก็จะมีสนามแม่เหล็ก B ใช่ไหม สนามแม่เหล็ก B นะ สนามแม่เหล็ก B สนามแม่เหล็ก B นะสนามแม่เหล็ก B สนามแม่เหล็ก B สนามแม่เหล็ก B ในลักษณะนี้ใช่ไหมครับ <coughs> เสร็จแล้วเราก็ นิยาม เวกเตอร์ dl นะ เสร็จแล้วเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่า นะ ถ้าเราลากเส้นตามแนวรัศมีเนี่ย นะ สนามแม่เหล็ก B นะครับ จะ ตั้งฉากกับ แนว รัศมี นะครับ แต่เวกเตอร์ dl เนี่ยเรานิยามว่าเป็นเวกเตอร์ที่ชี้อยู่ในแนวของ เส้นทางปิดวงกลมนะครับชี้อยู่ในแนวของเส้นทางปิดวงกลม เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า เวกเตอร์ dl ก็จะ ตั้งฉากกับแนวรัศมีเช่นกัน เสร็จแล้วถ้าดูตามทิศ ของ B กับ dl ตามนี้ เราจะได้ว่า B จะขนานกับ dl ใช่ไหมครับ B จะขนานกับ dl เมื่อ B ขนานกับ dl ก็หมายความว่า B dot dl จะมีค่าเท่ากับเอาขนาดของมันมาคูณกัน เท่านั้นเอง ใช่ไหมครับ <coughs> เอาขนาดของมันมาคูณกันเท่านั้นเอง <coughs> เพราะฉะนั้น ค่า integrate b dot dl ก็จะมีค่าเท่ากับ integrate ของ b คูณกับ dl ใช่ไหมครับ เมื่อเราคิดเฉพาะขนาดแล้วตอนนี้ <coughs> เสร็จแล้วที่เราพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าบนเส้นทางปิดวงกลมรอบ กระแส I ในที่นี้เนี่ยนะครับ B เป็นค่าคงตัว ครับ เพราะฉะนั้นถ้า b มีค่าคงตัวปุ๊บเราสามารถจะดึง b ออกมานอกเครื่องหมายอินทิเกรต ตัวนี้ก็จะกลายเป็น เท่ากับ b integrate <coughs> dl อินทิเกรตรอบผิวปิด dl ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่า ความยาวเส้นรอบวง ใช่ไหมครับตัวนี้ก็คือ ความยาว เส้น รอบวง เพราะฉะนั้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะกลายเป็น b คูณกับ2 pi r ใช่ไหมครับ แต่ <coughs> ก่อนหน้านี้เราเคยคำนวณมาแล้วใช่ไหมครับว่าถ้ามีกระแสวิ่งผ่าน เส้นลวด นะฮะ มีกระแสวิ่งผ่านเส้นลวดยาว นะครับ เราได้ว่า ในกรณี เส้นลวด ยาว มาก นะครับ <coughs> เราได้ว่า B จะ มีค่าเท่ากับ มิว 0 i หารด้วย2 pi r ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ integrate b dl ก็จะมีค่าเท่ากับ มิว 0 i หารด้วย2 pi r คูณกับ2 pi r ซึ่งก็จะเท่ากับ มิว 0 i นะครับ <coughs> ความสัมพันธ์ที่บอกว่า integrate b dl เท่ากับ มิว 0 i ตัวนี้เนี่ยนะครับคือ สิ่งที่เราเรียกว่า กฎของ แอมแปร์ นะครับ ตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่ากฎของแอมแปร์ นะครับ